ถ้ากูเพิ่มให้อีกสองอย่างเลย อย่างแรก ยามอาจจะเห็นของลอยได้เดินมากับมึงหรือเปล่า กับอีกอย่างหนึ่ง
ครับพี่
ยามอาจจะเห็นสัมภเวสีเดินตีคู่มากับมึงก็ได้ สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผมเอฟหน้าเหลืองและฟันเหลืองด้วยนะครับ หยอกเล่นคุณผู้ชมคือจะบอกว่าวันนี้ไฟมันอาจจะเหลืองหน่อยนะครับเนื่องจากว่าไฟหลังกล้องเรานะครับน่าจะแบตเสื่อมนะคุณผู้ชมก็ใช้แป๊บเดียวแล้วมันดับมันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจอ่ะใช้ไฟหลังกล้องเอาก่อนแล้วกันให้มันแบบมันสว่างหน่อยแต่มันเป็นไฟเหลืองไงก็อาจจะน่าเหลืองนิดนึงเดี๋ยวว่ากันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมกราบเลยฮะ <laughs> แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่ในรายการเล่าเรื่องผีประจำวันเสาร์ทุกสัปดาห์แบบนี้ สิบสามนาฬิกาตรงนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าเล่าเรื่องผีในสัปดาห์นี้นะครับถือว่าคนเล่าเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยก็ว่าได้จริงๆคนเล่าคนนี้เป็นคนเล่าที่ดีมากเลยนะแล้วก็เคยเล่าไปเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วแล้ว plan ที่เขาควรจะได้ออกคลิปเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงประมาณสักเดือนเก้าหรือเดือนแปดเนี่ยแหละแต่ทีนี้กลายเป็นว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทีมตัดผมเนี่ยมันไม่ได้โหลด footage แบบครบไปเลยมันโหลดทีละคลิปทีละคลิปอย่างเงี้ยแล้วผมคิดว่ามันโหลดไปหมดแล้วผมก็เลยลบ footage อันเก่าทิ้งหมดเพื่อที่จะลง footage ใหม่ทีนี้กลายเป็นว่าไอ้น้องคนเนี้ยมันเป็นคนเดียวที่ถูกเด็กตัดผมลืมโหลดคลิปไปกลายเป็นว่ามันเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ออกรายการเราทั้งที่มันอัดไปแล้วนั่นเองครับซึ่งน้องมันเล่าดีมากเลยนะผมก็เลยบอกว่าอ่ะน้องงั้นเดี๋ยวเรามาอัดกันใหม่แล้วกันข้ามปีกันมาแล้วแต่เราก็ยังอัดกันได้ไม่ทิ้งกันไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าน้องคนนี้นะครับเขาจะเล่าดีสมคำล่ำลือแบบที่ผม confirm หรือเปล่านะครับผมเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้การรอช้านะคุณผู้ชมยังไงรบกวนคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปกันด้วยนะครับผมแต่ถ้ากดไลค์กันแล้วกดแชร์กันแล้วกด subscribe กันแล้วงั้นเข้าไปดูคลิปกันเลยวู้ฮู้ อ่ะสวัสดีคนที่ดวงซวยที่สุดในช่องด้วยนะครับผมแนะนำตัวหน่อยฮะ
สวัสดีครับ โอ้ไม่คิดว่าผมจะเป็นผู้โชคดี หรือว่าเป็นผู้โชคร้ายหรือยังไง ซึ่งต้องเป็นผมนะ
คือนี่คือชื่ออะไรนะชื่อน้องก๊อฟใช่ไหมเกือบลืมชื่อไปละ
ครับผมชื่อกอล์ฟครับผม
อ่า น้องก๊อฟนะครับเป็นคนเดียวในช่องนะครับที่มารายการเล่าเรื่องผีและทีมตัดไม่ได้โหลดฟุตไว้แล้วผมได้ลบฟุตทิ้งไปหมดแล้วนะครับซึ่งถือว่าดวงดีฮะดวงดีนะครับผมก็ได้มาอัดใหม่นะครับข้ามปีกันเลยทีเดียว
ครับผม แบบนี้คือไม่มีให้เห็นกันบ่อยๆนะครับผมผมก็ถือว่าผมเป็นผู้โชคดีแล้วกัน
ครับ โอเคอ่ะก๊อฟเอาจริงพี่ก็ลืมเรื่องที่เราเล่าไปหมดแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้แบบพี่เคลมเราไว้เยอะมากว่าเราเล่าดีเอาเป็นว่าพี่ขอเรื่องแบบที่เราเคยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคือถ้าเกิดแบบเราพูดมาพี่อาจจะเริ่มอ่อๆบ้างตอนนี้พี่ลืมไปหมดเลย
เอาเลยพี่
โอเคก๊อฟพร้อมแล้วถ้างั้นเริ่มเลยครับชื่อเรื่องว่าอะไรครับก๊อฟ
ถ้าถ้าแบบ อาบน้ำกับใครครับเรื่องเดิมเลยก็คือเรื่องต้องย้อนกลับไปตอนแปดปีที่แล้วครับคือตอนเรียนจบ
โอ้ อืม
มสามใหม่ๆมันเป็นช่วงที่ผมจบมสามปุ๊บแล้วเป็นช่วงที่อ่าผมเรียนจะจะสอบต่อเข้ามสี่นะครับมันมันมันมีช่วงเวลาว่างแค่สามเดือนที่ผมจะต้องไปรายงานตัวแล้วก็เข้าเรียนผมก็เลยรู้สึกว่าอยู่บ้านว่างๆเนี่ยก็เลยแบบอยากจะหางานทำเพื่อที่จะมีเงินไปโรงเรียนไปซื้อขนมกินอะไรแบบนี้อะครับ
อืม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 
และข้างบ้านผมก็พี่พี่สาวเขามีแฟนเขาเป็นช่างไฟครับผมก็เลยขอไปทำงานกับเขาก็ไปฝึกงานที่สุขุมวิทครับแถวสุขุมวิทมันเป็นครั้งแรกที่ผมได้เข้ากรุงเทพในในฐานะที่แบบมาทำงานหาตังค์กันนะครับก็เลยโทรหาแม่ว่าแม่ผมไม่เรียนแล้วนะผมขอทำงานที่กรุงเทพดีกว่าอ่าโอเคผมก็เลยทำทำงานตรงเนี้ยที่สุขุมวิทประมาณสักสองอาทิตย์แล้วงานมันเสร็จครับก็เลยผมต้องไปที่ไซต์งานใหม่
อืม ครับ อืม
ก็ได้ไปแถวที่เอ่อเพชรบุรีตัดใหม่ครับพี่ไอ้ที่ทำงานตรงเนี้ยผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นอพาร์ตเมนต์หรือมันเป็นห้องเช่าหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะผมผมอ่าอธิบายไม่ถูกเหมือนกันคือที่ผมมาทำงานก็คือตอนนี้คือเขากำลังทำชั้นหนึ่งเสร็จแล้วก็กำลังจะต่อเติมขึ้นชั้นสองครับพอผมมาถึงก็อ่าโอเคได้เริ่มงานได้แบบเดินไฟเดินเดินท่อตั้งบล็อกอะไรเงี้ยครับก็ทำงานไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์
อืม
จนประมาณสักผ่านมาสักเดือนหนึ่งคือชั้นสองมันเริ่มเสร็จไปแล้วฝั่งหนึ่งนะครับผมก็เลยได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่ห้องที่มันเสร็จแล้วครับเพราะว่าอ่าเราเป็นช่างแล้วเราก็แบบพักที่หน้างานเลยพอตื่นเช้ามาเราก็ทำงานห้องหลักๆก็จะมีที่สี่ห้องก็คือผมกับเพื่อนจะพักแค่ไอ้ห้องอ่าสองศูนย์หนึ่งแล้วก็จะมีพี่พี่ชายที่ผมมาฝึกงานกับเขาอะครับเขาพักห้องสองศูนย์สามครับซึ่งห้องมันตรงข้ามกันแล้วเอ่อพี่ชายคนเนี้ยครับเขาพักอยู่กับแฟนซึ่งผมเรียกพี่ชายคนนี้ชื่อว่าพี่เอแล้วกันนะครับพี่ส่วนแฟนพี่เอก็ผมก็เรียกว่าพี่บีอ่าพอทำงานตรงเนี้ยครับผมทำงานก็คือทุกวันทำงานเนี่ยก็คือเวลาเลิกงานห้าโมงเย็นปุ๊บผมก็จะมานั่งดื่มกับพี่เอทุกวันเลยครับกระทั่งวันหนึ่งก็คือตามปกติเลยครับเลิกงานปุ๊บผมก็จะมานั่งดื่มกับพี่เอแล้ววันนั้นก็คืออ่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับมันเหลือแค่ครึ่งขวดเองครับมันเหลือจากเมื่อวานแล้วก็มากินวันนี้แค่ครึ่งขวดเองก็คือยกกับคนละแก้วสองแก้วก็หมดแล้วครับมันยังไม่เมาแน่นอนแล้วก็คือกินไปปุ๊บก็คุยกันไปด้วยจนเวลามันล่วงเลยประมาณสี่ทุ่มผมก็เลยชวนพี่เอครับพี่มันดึกแล้วนะพี่อ่าเราไปอาบน้ำกันดีกว่าแล้วก็เข้านอนแต่พรุ่งนี้ทำงานกันอ่าพี่เอก็แบบโอเคน้องโอเคเดี๋ยวพี่ไปเตรียมตัวเอาผ้าขนหนูเอาของของพี่ก่อนผมก็ออกจากห้องพี่เอครับเพื่อไปที่ไปห้องผมคือเป็นห้องที่อยู่ตรงข้ามใช่ไหมครับผมก็ไปเอาพวกตะกร้าสบู่แล้วก็ผ้าขนหนูของผมที่จากห้องผมพอผมเตรียมของผมเสร็จปุ๊บผมก็ออกจากห้องของผมก็ปรากฏว่าก็พี่เอเนี่ยเขายืนรอผมที่ห้าที่หน้าห้องอยู่แล้วพี่ครับผมยืนรอเลยก็คือมีผ้าขนหนูแล้วก็ตะกร้าสบู่ยาสีฟันผมก็โอเคพี่เราไปอาบน้ำกันเลยเดี๋ยวมันดึกก็ลงไปผมอยู่ชั้นสองครับพี่ก็คือเดินลงไปปุ๊บตรงกลางตึกมันก็จะมีมีบันไดเดินลงไปอ่ามันมันอ่าก็คือเดินลงไปเป็นเป็นชั้นเดียวเลยพี่ไม่ไม่ไม่วนพี่คือเดินเดินลงไปแล้วถึงถึงชั้นหนึ่งเลยพอออกจากตัวตึกปุ๊บตรงฝั่งตรงข้ามมันก็จะเป็นหอหอพักหอพักของผู้หญิงนะครับแล้วก็จะมีพี่รปภเขานั่งเฝ้าอยู่ตรงหน้าหอคือพอผมเดินลงบันไดปุ๊บผมก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็มันก็ต้องเดินผ่านที่หน้าหอหอที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยครับตอนที่ผมเดินผ่านเนี่ยคือผมสังเกตได้เลยว่าพี่รปภอะเขามองมาทางผมแล้วเขามองเขามองจากแบบพี่พี่พี่เอฟเข้าใจไหมครับมองจากหางตาด้านซ้ายใช่ไหมครับมองตามจนแบบมองตามจนแบบไปถึงแบบหางตาด้านขวาเลยคือมองมองตาม
อืม อืม อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค อืม อ๋อคือคือคือพอเราสมมติเราออกมาจากห้องแล้วเราจะเดินไปห้องน้ำก็คือเขามองตั้งแต่เราออกมายันไปห้องน้ำเลย
ครับ ใช่ครับพี่ผมก็ไม่ไม่ไม่สนใจก็คือแบบอาจจะเป็นแบบเขาเป็นรปภนะเขาก็ต้องมองคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแบบ
อ่าตรวจเช็คอะไรอย่างงี้
รักษาความครับผมแล้วก็อ่าห้องน้ำเนี่ยด้วยด้วยความที่มันเป็นไซต์ก่อสร้างนะพี่มันยังไม่มีประตูแล้วห้องน้ำมันก็จะมีห้าห้องพี่ห้องห้องอาบน้ำสองห้องแล้วก็ห้องเป็นห้องส้วมสามห้องแล้วก็จะมีปูนที่มันยื่นออกมาที่เขาจะ built-in อ่างล้างหน้าพี่เพราะงั้นผมก็เอาผ้าขนหนูอะไปพาดไว้แล้วผมก็เข้าอาบน้ำห้องแรกด้วยที่ว่ามันไม่มีประตูพี่ผมก็เลยเอาไม้อัดที่เป็นสี่เหลี่ยมมามามาบังไว้อะพี่ผมก็เข้าไปปุ๊บแล้วพี่ที่พี่เออะที่มาอาบน้ำกับผมเขาก็เลยบอกว่าอ่ะก๊อฟก๊อฟอาบเลยนะเดี๋ยวพี่พี่พี่เปลี่ยนใจพี่ไม่อาบแล้วผมก็เอาทำไมพี่ไหนๆก็มาถึงห้องน้ำทำไมไม่อาบอะพี่พี่ก็เตรียมของมาครบแล้วนี่อ่าเขาก็บอกว่าไม่ไม่ไม่พี่ไม่อาบดีกว่าถือว่าพี่พาก๊อฟมาแล้วกันก๊อฟอาบเลยผมก็อาบผมก็อาบน้ำตามปกติอาบอาบปุ๊บพี่เอเขาก็บอกว่าเดี๋ยวก๊อฟแป๊บหนึ่งนะพี่เดี๋ยวพี่ปวดฉี่ว่ะเดี๋ยวพี่ไปฉี่แป๊บหนึ่งแกก็เดินออกจากห้องน้ำแล้วก็หายไปที่มุมมืดของตึกพี่
เดี๋ยว
โอเค
ในห้องน้ำมันก็มีที่ฉี่ไม่ใช่เหรอ
ครับ ใช่พี่มันมันมีมันมีห้องส้วมตั้งสามห้อง
เอ้าแล้วแกเดินออกไปทำไมวะน่ะ
ผมก็แปลกใจอยู่แบบจะก็อาจจะแบบว่าเออด้วยความที่แบบเราไม่อยากเขาแบบไม่อยากไปยุ่งกับห้องน้ำตรงนั้นหรือเปล่าเพื่อแบบว่ามันยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยแต่ในกรณีอ่ะเขาบอกว่าเขาปวดฉี่แล้วเขาก็เดินออกจากห้องน้ำแล้วก็หายไปในมุมตึกเลยผมก็อาบน้ำไปประมาณได้ประมาณสักห้านาทีนะพี่ผมก็นึกได้เอ๊ะทำไมพี่พี่เอเขาไปฉี่ทำไมไม่กลับมาสักที ผมก็เลยแบบอ่ารีบอาบรีบอาบแล้วก็เช็ดตัวเก็บผ้าขนหนูแล้วก็ตะกร้าสบู่ของผมแล้วก็ผ้าขนหนูตะกร้าสบู่ของพี่เอที่เขาวางไว้ครับผมก็เก็บมาด้วย
ก็คือเก็บมาเลยไม่รอไม่หาไม่อะไรแล้ว
อ่านั่น ใช่พี่ไม่ไม่รอแล้วพี่คือแบบไปฉี่ห้านาทีแล้วยังไม่มาผมว่ามันนานไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมก็เลยแบบเอ๊ะเขาแกล้งผมหรือเปล่าเขาแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แอบแกล้งแกล้งออกบอกว่าออกไปฉี่แล้วก็แบบหายกลับ
กลับห้องอะไรอย่างงี้อ่า
เข้าไปในห้องอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบเก็บเอาเก็บเก็บเก็บไปเลยแล้วกันผมก็เลยเดินเดินขึ้นไปปุ๊บชั้นสองอ่าห้องของพี่เออยู่ซ้ายมือห้องของผมอยู่ขวามือมันตรงข้ามกันใช่ไหมครับผมก็เลยเข้าห้องซ้ายมือก่อนก็คือห้องพี่เอก็เลยก็คือเอาตะกร้าสบู่แล้วก็ผ้าขนหนูไปคืนเขาใจผมอ่ะกะว่าจะไปคืนที่แฟนเขาพอผมไปคืนปุ๊บก็เห็นแฟนพี่เออะนั่งนั่งดูทีวีอยู่
ครับ อืม
แล้วผมก็ชำเลืองไปเห็นก็คือเข้าประตูใช่ไหมพี่ซ้ายมืออะจะเป็นห้องน้ำก่อนเลยพอเราเดินห้องเดินเดินเลยห้องน้ำปุ๊บซ้ายมือก็จะเป็นแบบโล่งๆเลยก็จะคือแบบเป็นวางที่นอนอะไรเงี้ยพี่ผมก็ชำเลืองไปเห็นว่าคือพี่เออ่ะเขานอนอยู่ที่นอนของเขาอยู่แล้ว
นอนยังไงนอนหลับหรือนอนดูทีวี
ก็คือนอน นอนหลับเลยพี่
อ่าฮะ
ก็คือนอนหลับน็อกแบบอารมณ์เหมือนคนเมาแล้วก็นอนหลับน็อกไปเลยอะพี่อ่ะผมก็เลยแบบแซวแซวพี่พี่เอแหละว่าโอ้พี่อุตส่าห์ไปถึงห้องน้ำนี่ก็พี่ก็ไม่อาบน้ำเลยเนาะแถมยังโกหกผมอีกว่าพี่ไปไปฉี่แล้วก็หนีขึ้นมานอนผมก็แซวเขาไปอย่างนี้พี่แล้วก็แฟนพี่เอเขามองหน้าผมเลยนะพี่มองหน้าผมแล้วบอกว่าก๊อฟเมื่อกี้ก๊อฟลงไปอาบน้ำคนเดียวนะ
อืม ฮะ
ใช่พี่เขาบอกว่าเมื่อกี้อ่ะก๊อฟเดินไปอาบน้ำคนเดียวแล้วก่อนที่ก๊อฟจะไปอ่ะก๊อฟเข้ามาห้องพี่มาเคาะประตูห้องพี่แล้วมายืมตะกร้าสบู่พี่ไปด้วยนะ
เฮ้ย
พี่มั่นใจเลยว่าก๊อฟใช่เขาพ่อบอกว่าพี่มั่นใจเลยว่าก๊อฟลงไปอาบน้ำคนเดียวเพราะว่าตอนที่ก๊อฟมายืมตะกร้าสบู่พี่อ่ะพี่เอเขาหลับไปแล้ว
ไม่แต่เราเราบอกว่าเราออกมาจากห้องแล้วเราเจอพี่เอยืนอยู่ข้างหน้าห้องไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องพี่
อ้าว
ซึ่งมันขัดแย้งตรงนี้ผมผมก็เถียงเขาไปอย่างงี้พี่ไม่ใช่พี่ผมไปเอาของของผมผมมีของผมอยู่แล้วผมมีผ้าขนหนูมีตะกร้าสบู่ยาสีฟันของผมอยู่แล้วพี่ผมไม่มีความจำเป็นต้องมายืมของเขาเลยเขาก็ยังยืนยันพี่ว่าผมอ่ะเคาะประตูห้องเขาแล้วแฟนพี่เอก็บอกว่าอ่าเข้ามาได้เลยพอพอสิ้นเสียงไว้เข้ามาได้เลยปุ๊บก็เป็นเขาเห็นว่าผมอ่ะเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าขอยืมตะกร้าสบู่ผมก็เลยแบบพี่พี่พี่รอผมแป๊บหนึ่งนะ
โอเค
ผมก็เลยไปลากเพื่อนผมอะที่อยู่ห้องเดียวกันกับผมมาเป็นพยานว่าผมอะเข้าห้องมาเอาผ้าขนหนูกับตะกร้าสบู่จริงๆผมก็ลากมันมาเลยว่าให้มาช่วยพูดว่าผมก็ถามว่าเอ้ยเออเราเข้าไปในห้องแล้วเอาผ้าขนหนูตะกร้าสบู่จริงไหมเพื่อนผมบอกว่าจริงเพื่อนผมก็เห็นว่าผมเนี่ยเปิดประตูออกไปแล้วเห็นพี่เอยืนอยู่หน้าประตูรอผม
อ่านี่คือมีหลักฐานมีพยาน
จริง ใช่ครับคือมีพยานใช่พี่แต่แฟนพี่เออะเขาก็ยังยืนยันว่าผมอ่ะเข้ามายืมตะกร้าสบู่เขาถึงในห้องเลยนะเขาเห็นอ่าโอเคแล้วเรื่องเรื่องเนี้ยผมก็เลยเบรกเบรกไว้ก่อนอ่าในเมื่อว่าเออคืนนี้เราคุยกันไม่รู้เรื่องพอมามาถึงตอนเช้ามีพยานอีกคนหนึ่งคือพี่รปภที่ที่เขามองผม
อ๋ออ๋ออ๋อจำได้จำได้
พอไปถึงปุ๊บอ่าตอนเช้าใช่ไหมพี่ผมตอนเช้าปุ๊บผมเตรียมอุปกรณ์ที่จะทำงานไปวางที่หน้างานเลยแต่แต่ผมยังไม่ทำงานนะพี่ผมข้ามมาที่หอเลยเพื่อที่จะมาหาพี่รปภคนเนี้ยอ่าผมก็ได้ถามหาว่าเอ่อพี่เอ่อพี่ที่พี่ที่เป็นรปภเข้ากะกลางคืนเมื่อคืนอ่ะเขากลับบ้านหรือยังพี่แล้วรปภที่เขาเข้ากะอยู่ตอนนั้นน่ะพี่เขาบอกว่ารปภคนนั้นน่ะเขาเขาออกเขาออกเวรตั้งแต่ตีสามแล้ว
อืม
ก็เวรตีสามแล้วแล้วพอคือเมื่อเช้าเนี่ยก่อนที่น้องจะมาตอนหกโมงอ่ะเขาไลน์มาบอกว่า เขาลาออกจากงานนะ
เอออุ้ยขนลุก
ใช่คือก็คือก็คือตอนที่เขาเห็นผมคือตอนสี่ทุ่มใช่ไหมพี่คือตอนตีสองภายในคืนนั้นอ่ะเขาก็ออกจากกะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้พี่รปภเขาทำงานสิบสองชั่วโมงพี่เข้างานหกโมงออกหนึ่งทุ่มเข้ากะหนึ่งทุ่มออกหกโมงเช้าแต่คนครับผมแต่คนเนี้เขาออกกะตั้งแต่ตอนตีสองนะครับนั่นแหละผมก็เลยแบบทีนี้เราก็ไม่มีพยานก็คือเรามีแค่เพื่อนเราที่เห็นเหมือนเหมือนเหมือนกับเราอะพี่ว่าอ่า
อ๋อ
พี่เอเขายืนรอผมอยู่หน้าห้องแล้วสิ่งที่มันยังค้างคาใจก็คือพี่รปภคนนั้นอ่ะ
เขาเห็นอะไร
เขาเห็นอะไรกันแน่
เออ
ใช่ อ่าพี่เอฟพี่ผมมีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกด้วย
ว่า
ก็คือเช้าวันนั้นใช่ไหมพี่
เออ
ที่ผมไปไปหาพี่รปภแล้วผมคาใจที่พี่เอเขาหายไปในมุมตึกที่เขาบอกไปฉี่อะพี่ผมเดินไปตรงนั้นแล้วผมเห็นกระทงที่เขาไหว้อะ
เห็นเลยนะ
เป็นกระทงที่เขาใช้ไหว้ ดวงวิญญาณนะพี่เป็นกระทงที่เขาแบบใส่
อุ้ย
ใช่พี่เป็นเป็นข้าวแล้วก็เป็นอาหารคาวแล้วก็อาหารหวาน
อุ้ยขนลุก
ปักด้วยหนึ่งด้วยธูปหนึ่งดอก
เออ ถ้ากูเพิ่มให้อีกสองอย่างเลยอย่างแรกยามอาจจะเห็นของลอยได้เดินมากับมึงหรือเปล่ากับอีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยกรณีที่เหี้ยที่สุดเลยนะ
ครับพี่
ยามอาจจะเห็นสัมภเวสีเดินตีคู่มากับมึงก็ได้
ถ้าเป็นอย่างนั้นคือเยี่ยมมากเลยพี่
โอ้โห
คือแบบอ่าคือคืออ่า
คือจุดคือจุดที่ก๊อฟบอกว่ามันมันไปหลบไปมุมตึกอ่ะมันคือจุดที่มีของไหว้ถูกปะเพราะฉะนั้นของไหว้มันก็คือไหว้ผีไหว้ดวงวิญญาณที่อยู่ตรงเนี้ยให้ไม่มาก่อกวนแล้วก็บอกเจ้าทงเจ้าที่แต่เจ้าที่เขาก็ไม่ควรจะทำอย่างนี้ไงมันไม่มีเจ้าที่ไหนทำอยู่แล้วนึกภาพออกปะอย่างเต็มที่อ่ะ
ไอ้ตรงเนี้ย ถูกต้อง ครับพี่
ที่พี่รู้มานะเกี่ยวกับความเชื่อเจ้าที่คือโอเคถ้าเราทำผิดเนี่ยเขาก็จะโผล่มาแล้วก็แบบโผล่มายืนนิ่งๆเหมือนกับส่งสัญญาณให้รู้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้โผล่มาเพื่อที่มาหลอกหรือมาแกล้งอ่ะ
นั่นแหละพี่คือมันมีปมหลายอย่างมากที่ที่ที่ผมที่ตัวก๊อฟเองก็ก็อยากจะรู้แล้วมันแล้วพอเอาปมต่างๆมามาเชื่อมโยงที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นซึ่งมันมันแทบจะไม่สอดคล้องกันเลยอะพี่
อ่า น่ากลัวว่ะเออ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 อันนี้แปลกแล้วก็น่ากลัวอ่ะโอเคอันนี้ก็คือเรื่องราวที่ที่ที่เรามาเก็บตกกันนะเนาะแต่เห็นก๊อฟบอกว่าก๊อฟจะมีอีกเรื่องนึงจะเล่าถูกป่ะ
ครับ ถูกต้องครับ
เรื่องนี้ยาวไหม
เรื่องนี้ผมว่าอ่ายาวกว่ากว่าเรื่องนี้ครับ
โอ้ยาวกว่าอีกเหรองั้นแบ่ง
เพราะว่า
อี พี เลยดีกว่า
ครับผม
<laughs> ก๊อฟ
ซึ่งแล้วก็
อ่ะ
ครับ
อ่ะว่าไงแล้ว
ซึ่งเรื่องราวมันเรื่องราวเรื่องราวมัน flashback กลับไปกลับมาครับซึ่งคนที่แบบมันที่คนที่จะเล่าแบบนี้คือแบบต้องมีประสบการณ์เลยหรือว่าเล่าเรื่องเก่งมากๆอะครับที่จะเล่าเรื่องแบบนี้ได้
อ๋อ ครับ ครับ
ผมก็เลยแบบว่าขอเวลาแบบเรียบเรียงให้มันเป็นแบบเป็นเนื้อเรื่องเส้นตรงไปเลยครับไม่มีกลับไปกลับมาอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ เออเออเออดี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 งั้นคำถามเดิมที่อยากจะถามส่วนตัวก๊อฟเชื่อเรื่องผีไหม
ครับ ครับ ก๊อปให้ห้าสิบห้าสิบแล้วกันครับพี่
เพราะอะไรฮะและคิดว่าผีคืออะไร
คือ อ่าก๊อปที่ให้ก๊อปให้ห้าสิบห้าสิบคือก๊อปเชื่อว่าผีมีจริงก็คือประสบมาจากด้วยประประสบด้วยตัวเองแล้วครับอีกห้าสิบก็คือมันมันมันยังไม่กลัวถึงแบบขนาดที่แบบพี่เอฟเคยฟังเรื่องผีเรื่องอื่นๆอะไรที่แบบเขากลัวกันก็แบบอะไรอย่างเงี้ยพี่
คือคือยังไม่เจอจ่าจ่าที่ทำให้ถึงกลัวได้ว่า
ผมยังไม่ถึงขั้นนั้น ใช่พี่แต่ แต่นะพี่นะเรื่องที่ผมจะเล่าเรื่องที่สองมันมันจะเปลี่ยนความคิดผมไปเลย
เฮ้ยแสดงว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้เราเชื่อเรื่องผีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถูกป่ะ
ถูกต้องพี่เพราะว่าเรื่องเนี้ยอ่าตอนนั้นผมยังไม่รู้ใช่ไหมพี่ว่าสิ่งที่ไปอาบน้ำกับผมอ่ะเป็นเป็นคนหรือเป็นผีใช่ไหมพี่
เออ
แต่เรื่องแต่เรื่องเนี้ยคือมันมีปมและมันมีการเฉลยแบบมันเฉลยได้ได้เลยพี่ว่าคนมันเป็นเป็นเป็นการเฉลยจากปากคนที่เขาอยู่ที่นั่นนะครับ
อื ม
จากแบบเล่าจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่นั่นนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับก๊อฟวันนี้เดี๋ยวเจอกันนะอีกสองสามวันเด้อ
ขอบคุณครับ ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับพี่เอฟครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคุณภาพยังคับจอเหมือนเดิมนะคืออย่างที่บอกครับน้องคนนี้ฮะเคยเล่าไปแล้วรอบหนึ่งซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็แบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่รอบที่แล้วไม่ได้เล่าดีเท่านี้นะคือนี้มีการเรียบเรียงแบบมาแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนไปถึงร้อยเลยครั้งที่แล้วยังมีตะกุกตะกักบ้างแต่นี้คือถือว่าคัดเก่ามาอย่างดีคัดทุยคัดเก่าอะไรวะขัดเกลามาอย่างดีเลยครับผมถือว่าเยี่ยมเลยฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะนัดอัดเขาอีกทีในช่วงสงกรานต์ซึ่งคลิปนี้ผมว่าน่าจะได้ on โหเดือนห้าเดือนหกเลยมั้งเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะตอนนี้คือน้องเขาเป็นคิวที่สี่ที่ห้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าน้องเขาจะได้ on ตอนไหนละกันนะครับเพราะว่าเรา on สองสัปดาห์หนึ่งครั้งนะครับผมเอาเป็นว่าคนที่ดูอยู่ณตรงนี้นะครับผมใครคิดว่าตัวเองมีประสบการณ์เล่าผีจากตัวเองแบบประสบการณ์โดยตรงหรือประสบการณ์จากคนที่ตัวเองรู้จักมาเนี่ยที่คิดว่าเล่าแล้วมันทำให้ผมกลัวได้หรือขนลุกได้อยากจะเอาเรื่องเล่านี้มาโชว์ในรายการจังเลยคุณผู้ชมก็สามารถส่งชื่อเรื่องเรื่องย่อแล้วก็ที่อยู่ติดต่อกลับนะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับผมจะสะดวกที่สุดเลยนะฮะมาได้ที่เมลที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับเป็นเมลเฉพาะในการส่งเล่าเรื่องผีเท่านั้นนะไม่ใช่เมลติดต่องานนะดูดีๆนะครับมีอยู่สองเมลด้านล่างนี้นะครับผมยังไงรบกวนคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับใครอยากเล่าเรื่องผีก็มาแชร์กันได้นะครับผมเอาเป็นว่าในวันนี้ผมเอฟพงพิทักษ์ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนในวันนี้ถ้าคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมเอฟพงพิทักษ์ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยแล้วเจอกันอีกสองวีคข้างหน้ากับน้องก๊อฟคนนี้จะเป็นยังไงอีก อี พี หนึ่งอันนี้ผมไม่เคยฟังด้วยเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับบ๊ายบาย